องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีสองห้าหกหกครับผม สะพานข้ามห้วยเสริมใยเหล็กห้วยละคือ ผมว่ามันเป็นร้านอาหารแหละ สิเป็นส้มตำก๋วยเตี๋ยวอหย่างประมาณนี้นะพี่น้อง คือมาเฮ็ดให้แบบคนมาไฮ่มานานี่แหละผ่านไปผ่านมามานี่ก็สิเป็นสามแยกอีกเลยพี่น้อง ถ้าเพิ่นสิไปไสบ่สนทางนั้นเฮาไปเบิ่งทางนี้ดีกว่า ว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดลงไป อืม อันนี้เพิ่นสิไปลัดออกไส ลัดไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เป็นพี่น้องบ้านเฮาเลยพู้น ให้หน้า ทางก็งามอยู่เด้อพี่น้องเด้อสวยหรู สวยหรูแบบใกล้แล้วใกล้สิเฮ็ดเทคอนกรีตแล้ว เพราะว่าถนนก็กว้างก็ใหญ่อยู่ครับพุ่นเพิ่นเอารถมาบดมาหยังเรียบร้อยเด้พี่น้อง ยังแต่เพิ่นสิเทคอนกรีตเทยางมะตอย เฮ็ดให้อย่างดีล่ะ แล้วถนนมันสิไปไสแค่นั้นแหละ นำไปเบิ่งนำกันพี่น้องผมบ่เคยเข้ามาจักเทื่อเลย เคยมาแต่ทางที่สิแยกไปโน่นขุมคำนะพี่น้อง แล้วผมก็บ่เคยเลี้ยวลงมาทางนี้จักเทื่อ แต่ว่าทางเส้นนี้เพิ่นสิไปไสไปเลาะไปเบิ่งนำกันครับ อืม ก็พอพี่น้องเฮามาล่ามงัวล่ามควายบ่ สิได้ถามทาง มันลัดไปไสทางเส้นนี้ตอนทางดีอีหลี เพิ่นเฮ็ดดีล่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้ปีกายกันนะน่าสิยังสิเป็นทางแบบลูกรังทางขรุขระอยู่ แต่ว่ามาตอนนี้เพิ่นเฮ็ดดีแล้วพี่น้อง เฮ็ดพร้อมที่สิลาดยางอะนะ พร้อมที่สิลาดยางพร้อมที่สิเทคอนกรีตเลย เป็นทางเส้นใหญ่อยู่ไฟฟ้าก็ยาวเลย อืม เนี่ย เฮียนเขาเจ้าก็มาอยู่นำไร่นำนาดีดีเลยพี่น้อง เออเส้นนี้มันก็สิไปไสของมันแล้ว เบิ่งเด้อ จริงๆล่ะพี่น้อง บรรยากาศดีดีแล้วครับเด้อ บรรยากาศสวยงามหลาย อืม ไปเฮาพี่น้อง เดินทางต่อครับผม ว่าสิหาถามพี่น้องเฮาแถวนี้เพิ่นก็จักไปไสเบิด นำหนทางไปเรื่อยๆแล้วมันต้องไปสอดออกหมู่บ้านหรือว่าถนนใหญ่แหละ ไป ไปนำกันครับผม ต้องไปสอดออกหมู่บ้านหรือว่าไปสอดออกไสล่ะถนนเส้นนี่แต่ว่าเพิ่นกำลังสิพัฒนาเฮ็ดเป็นคอนกรีตเฮ็ดเป็นอีหยังให้อย่างดีเลย นี่ก็มีแต่คอกงัว แต่คอกงัว คนก็บ่เห็น โอ้แต่ว่าหม้องนี้เพิ่นเกี่ยวมือเด้อพี่น้องเด้อ เกี่ยวมือเรียบร้อยแล้วแล้วก็ผูกงัวใส่กินหญ้ากินยูแล้ว บรรยากาศบ้านนอกเฮา ยามนี่ ลมหนาวว่อยๆ ถือว่าบรรยากาศดีเลยเด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นลงข่อยสิลงไปห้วยบ่ <coughs> พี่น้อง เลาะเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆครับแบบเนิบๆน้ำนาบนี่ละ ไปเร็วก็สิบ่ฮู้จักทางอีก ไปเบิ่งนำกันครับ โอ้แต่ว่าทางสวยงามเด้อครับเด้อทางเพิ่นนะ ทางงอมางอกมาแงกสวยงามอยู่ โอ้ถ้าเฮ็ดเป็นคอนกรีตแล้วนี่สุดยอดเลย โอ้ทางดีเลยครับเด้อ สวยงาม โอ้พ่อแม่เรามาล่ามงัวล่ามควายวะเห็นแต่เพิ่นผูกไว้แล้ว มันสวยเติบแล้ว มันคงก็ทันได้สวยปานใดเด้อพี่น้องมื้อนี้ผมมาประมาณ เจ็ดแปดโมงเด้เพิ่นมาล่ามแต่เช้าเลยนะครับ มาล่ามงัวล่ามควายไว้แต่เช้าแต่ดึกล่ะ จักไปไสบ่ไปเนี่ย เด้อ ทาง ต้นผักกระโดน คือเป็นถนนสี่แยกอย่างดีเนาะบาดนี้ ไปไสเนาะบาดนี้ เออ พุ่นคือจั่งลงค้อยลงไปพุ่น โอ้ สิไปทางไหนล่ะบัดนี้ โอ้ โอ้เป็นสี่แยก สี่แยกเฮาสิไปไสล่ะพี่น้องเอ้ย เอ้าลงไปตามทางแดงนี่ละลองเบิ่ง ได้จังไดกะ ได้มาปานนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> มันสิบ่พ้อไผจักคนหนึ่งให้มันรู้ไป <coughs> โอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้อง แต่ว่าทางเพิ่นก็ดีนะครับเด้อเพิ่นพร้อมที่สิเทคอนกรีตพร้อมที่สิเทลาดยางแล้ว เนี่ย สวยงามเลย เพียงแต่ว่าเฮาอยากรู้ว่าตอนนี้เฮาอยู่ไสจังใดนั่นนะ มันก็บ่พ้อไผจักคนเลย อืม ครับ สวยงามเด้อครับเด้อ โอ้ย โอ้ มันเป็น จั่งใดเฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อเดี๋ยวไปเบิ่งป้ายอยู่ข้างหน้าดูครับ โอ้ยสวยงามหลายครับผม เพิ่นเอิ้นอิหยังหนองอิหยังจั่งใดนี่เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งนำกันครับ เดี๋ยว ขออนุญาตจอดรถก่อนจักคราวหนึ่ง นี่พี่น้องตอนนี้เฮาอยู่ ห้วยละคึเพิ่นว่าเป็นสายบ้านโนนแดงครับบ้านโนนแดงตำบลขามป้อมอำเภอเขมราฐละกา เป็น ยาวไปฮอดบ้านโนนขุมคำตำบลพังเคียนอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลครับผม เนี่ยเบิ่งเนี่ย โอ้ยสวยงามครับเพิ่นน้องก็เฮ็ดแล้ววังได้ใดนี่ โอ้แต่ว่าน้ำคือบกลงคักแท้เบิ่งเนี่ย น้ำแห้งคักเด้อพี่น้องเด้อ เออเป็นห้วยละคึ ห้วยละคึ บ้านโนนแดง ยาวไปหาบ้านโนนขุมคำครับผม เพิ่นเฮ็ดสะพานคอนกรีตเสริมเหล็ก แต่ว่า ถนนนี่ก็อีกบ่ดนครับถนนเพิ่นก็กำลังกรีดกำลังเกตไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจักหน่อยก็สิเท คอนกรีตเทยางมาต่อย มาเนี่ยครับอู้น้ำคือแห้งไวแท้ของกับปีใหม่บ่ทันปีใหม่อยู่ของก็เดือนธันวาพี่น้อง น้ำละแห้งเบิดล่ะ โอ้ สวยงามนะครับเด้อถนนหนทางกา ถนนหนทางกากำลังเริ่มสีเทคอนกรีตเทยางมาต่อยแล้วครับผมกำลังเกต โอ้แต่ว่าน้ำนี่ตี คือแห้งไว้แท้หงกับต้นเดือนธันวาเด้อพี่น้อง จังหน่อยก็แห้งเบิดละโอ้ย จังซี่ล่ะพี่น้อง คลองน้ำเดือนน้อยเดี๋ยวสิแห้งเบิดละ แต่ว่าเพิ่นเลยลานหินลงไปหั่นก็หลายอยู่ครับนะ ก็เป็นคลองน้ำ แต่ว่าขึ้นมานี่นั่นแห้ง มีปูมีปลาบ่ <laughs> นะครับ ยาวไปพุ่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีสองห้าหกหกครับผม สะพานข้ามห้วยเสริมใยเหล็กห้วยละคือ บ้านโนนแดงบ้านโนนขุมคำ นั่นแหละพี่น้องแต่ว่าเขาสิขึ้นไปพุ่นมันสิไปสอดดอกบ้านไหนแค่นั้นล่ะเขาจังไปลุ่นเบิ่งน้ำกันครับเบิ่งไง ใบไม้ก็กำลังเริ่มแดงเริ่มหยังแล้วพี่น้องเพิ่นกำลังสิเริ่มพัดใบแล้ว ถนนงามๆสวยๆไปเบิ่งน้ำกันเลยครับว่าสิไปทะลุออกบ้านใดไปกันเลยครับ ไปกันเลย งึดอยู่อย่างเดียวแหละพี่น้องงึดหลายตอนนี้ เขาผ่านมาไกลเติบเลยยังบ่ทันพ้อไผจักคนอยู่ คือถามไทยถามทางว่าเพิ่นไปไสจังไดมาจังไดนั่นนะถนนหนทาง กำลังเฮ็ดดีๆ บ่พ้อไผจักคนเลย เนี่ย โอ้ยพี่ทางขวามือของผมเพิ่นเป็น คล้ายๆว่าเป็นสระน้ำหรืออ่างเก็บน้ำนะพี่น้องน้ำใสดีขนาดเลย ว่าให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ <laughs> เนี่ย จังซี่ก็เป็นเถียงไร่เถียงนาคือเป็นเฮือนแล้วก็บ่มีคนอยู่เด้พี่น้อง นั่นน่ะ โอ้ยร้างหมดเลย เป็นเฮือนร้าง พอเฮ็ดดีก็คล้ายสิเป็นร้านอาหาร เรามีคนอยู่ โอ้เป็นร้านอาหารอีหลีครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวบ่เฮ้ยหยังว่าก๋วยเตี๋ยวคือมาอยู่กลางทุ่งดีแท้ เดี๋ยว ลงไปเบิ่งจักหน่อยก่อนพี่น้อง เนี่ยพี่น้องผ่านมาเห็นพอดี บรรยากาศดีดี ว่ามันเป็นเฮียนกับแมนเป็นอันนั้นกับแมนนะพี่น้องแต่ว่า เพิ่นคือจังเพิ่นเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นร้านค้าเก่า โอ้ ว้าคือมันอยู่กลางทงกลางทาคนผ่านไปผ่านมาก็สิได้แวะกินเด้อหนู นี่พี่น้อง มีโต๊ะให้นั่ง โอ่งแดงกับพังมืดนี่ เป็นหม่องผมนึกว่ามันเป็นร้านค้าแล้ว ป้ายเพิ่นก็ลบออกล่ะ ฮะ อร่อยว่าซั่นยังบ่อ่านบ่ค่อยชัดลบมันลบเบิดล่ะพี่น้อง ป้ายเล่าผม เป็นร้านอาหาร แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ล้างแล้วเนาะครับเนาะพี่ยาวมาฮอดพี่มีตู้ ครัวเพิ่น ห้องน้ำ อืม ถือว่าใหญ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ พูดอะ ยาวลงมาฮอดพี่ ผมว่ามันเป็นร้านอาหารแหละ สิเป็นส้มตำก๋วยเตี๋ยวอหย่างประมาณนี้นะพี่น้อง คือมาเฮ็ดให้แบบคนมาไฮ่มานานี่แหละผ่านไปผ่านมาได้จอดกิน นะ ริมทางเลย แต่ว่าถ้าเพิ่นเฮ็ดทางแล้วเนี่ยก็สิคืออยู่ผมว่า <laughs> แต่ว่ามันนั่นโดดเดี่ยวโพดติ โดดเดี่ยวผู้เดียวดาย อืม โอ้ทางลงไป สะพานที่เขาขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ โอ้ลมแห้งเลยครับมื้อนี้ ลมแห้งลมแห้ง ครับ ไปเฮาเดินทางต่อครับผม โอ้ยวังหันมันย้อนแสง โอ้แต่ว่าทางนี้งามเด้อพี่น้องเด้อดอกหญ้าไหม อ่าบรรยากาศ สุดยอดเลย คือยังอยู่ตั้งภูเขาสูงๆมีลมพัดดอกหญ้าปลิวแว่ๆอยู่ สวยงามหลายครับผม เดินทางกันต่อครับผม บรรยากาศก็เดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวหุบครับ ก็สีมืดๆจังหน่อยเลยพี่น้องเด้อมือมืดมั่วๆจังหน่อยแต่ว่าก็อู้สวยงามหลาย ดอกหญ้า พี่น้อง ทางนี้ก็สิเป็นป่ายาง ป่ามันแต่ว่าแนมบ่เห็นมันเลย มีแต่ดอกหญ้าท่วมเลย คนก็บ่มีมีแต่เจ้าถิ่น เนี่ยพี่น้อง ทางนี้เป็นป่ายางพารา โอ้น้ำล้นก็บอกก็บอกยางเลยป๊าดโธ่ ยางเล่าไหม กิมกิมแกะแกะไว้พุ่นน้ำเงาพุ่นนะ ป๊าดสวยงามแท้ครับ สวยงามหลายเด้อเฮือนเรา มีก้อนหินใหญ่อยู่ทางเขาพร้อม ป๊าด แยกอีกแล้วบัดนี้ เขาไปตามถนนที่คาดว่าเป็นถนนใหญ่นี่แหละพี่น้อง อันนั้นเป็นถนนซอยน้อยเขาไปน้ำไห้น้ำหน้าเพิ่น <coughs> อันนี้มันน่าสิเป็นถนนใหญ่ที่สิไปทะลุบ้านนั่นบ้านนี่ได้อะนะไป ไปน้ำกันเลยครับ ยังแต่เพิ่นสิเทได้ดิ เพิ่นเฮ็ดอย่างดีเด้พี่น้อง ยังแต่เพิ่นสิเทคอนกรีตเทยางเลยถนนงามขนาดเลย ห่วย คือมันขึ้นถนนใหญ่แล้วบัดนี้ เส้นใดนี่ มาทะลุออก เดี๋ยวขออนุญาตกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้อง กระจ่างแล้วครับมาทะลุออกนี่ล่ะเพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นมันก็บ่แม่นบ้านสามยอดเด้แต่ว่าเป็นบ้านอิหยังแถวนี้ เพิ่นเป็นบ้านสามยอดนี่ล่ะ แต่ แต่ตรงไปนี่เฮาก็สิไปฮอดบ้านไส้ย่อยล่ะครับผมบ้านไส้ย้อยยินดีต้อนรับแสดงว่าอันนี้คือบ้านสามยอด ลัดไปโน่นแดงแล้วก็ลัดไปบ้าน โน่นคุ้มค่ำนี่เฮากำลังสิเข้าบ้านไส้ย้อยล่ะครับผม ไส้ย้อยยินดีต้อนรับพุ่นน่ะ อ๋อ อ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ละครับผมพาพี่น้องเลาะ ไปเรื่อยๆในชนบทอีสานบ้านเฮาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ละพี่น้องสบายดีสุผู้สุคนสวัสดีครับ